สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยหลังเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก PSG เปิดบ้านพบกับ RBLeipzig กันนะครับ คือนั่งดูเกมถ้าไม่มีเอ็มบัปเป้ปารีสสู้ไม่ได้เลยนะครับ ปารีสคือครองบอลได้จริง มีเอ่อฉะจังหวะอย่างงี้อย่างนี้จริง แต่แบบถ้าไม่มีเอ็มบัปเป้คือแพ้ กล้าฟันธงเลย ถ้าไม่มีเอ็มบัปเป้คือแพ้ นี่ขนาดไลป์ซิกเขายังไม่ได้มีตัวจริงที่ลงเต็มที่นะอ่าอย่างแรกเลยที่ผมมองว่าเป็นปัญหาหนึ่ง ผมว่าเมสซี่เนี่ยเขาไม่ได้เล่นตำแหน่งในตำแหน่งที่เขาถนัดเลย ผมไม่รู้นะผมผมมีความรู้สึกว่าเออเหมือนเมสซี่เนี่ย feel feel ตั้งแต่ที่ได้ย้ายมาอยู่ PSG เนี่ยมีความรู้สึกเมสซี่ไม่เป็นตัวเองเลยหรือว่าผมไม่ชินก็ไม่รู้เพราะผมดูเมสซี่มาเมสซี่เขาจะไม่ได้เล่นแบบสไตล์เนี้ยผมมีความรู้สึกว่าเมสซี่แม่ง feel เหมือนปีก box to box ไปแล้วอะ แต่ว่ามันก็ต้องเข้าใจนะ เพราะว่าพอดีผมก็เห็นทีมอื่นเวลาปีกเขาเออเขาก็จะลงมารับกันหมด แต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่ ผมพอผมมาเห็นการเล่นในลีกเออแม่งหรือยูฟ่านะปัจจุบันเนี่ยคือแม่งมันเป็นยุคแห่งความเร็วมันเป็นยุคแห่งความแข็งแรง ซึ่งผมมองว่าเมสซี่เนี่ยความเร็ว drop ลงไปเยอะมากอ่าการลากเลื้อยนี่ก็มีให้เห็นน้อยมาก ผมก็เลยมองว่าเมสซี่เนี่ยเหมือนยังยังไม่เข้าฝักเข้าฟอร์ม ต่อให้วันนี้ยิงไปสองประตูก็ตามนะครับ แต่ผมยังมองว่ามันยังไม่ใช่ว่ะเมสซี่ต้องต้องไม่ใช่อย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้นะครับตอนที่เมสซี่จะย้ายมาเนี่ยตอนอยู่บาร์ซ่าคือเมสซี่เขาเป็น the แบกเป็นทุกอย่างนะโอกาสยิงของเมสซี่แต่ละเกมเนี่ยสิบครั้งนะครับช่วงแรกๆตั้งแต่เดือนมกราหรืออะไรช่วงเนี้ยมีโอกาสยิงสิบครั้งทุกเกมแต่แต่ย้ายมาปารีสเมสซี่มีโอกาสยิงแบบนัดประมาณสามครั้งนี่ก็คือเยอะละคือโอกาสยิงน้อยมากแต่ว่ามีโอกาสยิงน้อยแต่ดันยิงได้ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคือสามประตูใช่ไหมครับแล้วก็มีลูกโทษหนึ่งผมมีความรู้สึกว่าโหถ้าปารีสแม่งปีหน้าเอ็มบัปเป้ย้ายไปเรอัลมาดริดเนี่ยจะจะจะไหวไหมต่อให้มีเมสซี่เนย์มาร์ก็ตามจะไหวไหมถ้าเมสซี่ยังปรับตัวได้แล้วก็ไม่กลับคืนฟอร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โหจะไหวไหมวะแต่ว่าโห ผมมองวันนี้ผมนั่งดูดูนะแล้วรู้สึกว่าเชี่ยเวลติเวลติเอ็มบัปเป้เมสซี่เนี่ยสามคนเนี้ยแม่งโอเคเลยนะเว้ยถ้าถ้าเล่นด้วยกันเข้าขาดีๆแม่งจะเป็นอะไรที่ perfect มากสามคนนี้นะครับแต่พอมองไปที่กองหลังมันมันมีข้อผิดพลาดให้เห็นได้บ่อยมันเหมือนอยู่ๆก็เหม่ออยู่ๆก็ดีอยู่ๆก็เหม่อบางวันนี่อย่างเทพวันนี้อย่างเหม่อมีความรู้สึกว่ากองหลังนี่เหม่อบ่อยมากสงสารนาบาสเลยนะครับเอ่อแล้วก็ส่วนของ RBLeipzig เนี่ย ต้องต้องยอมรับเลยว่าแม่งบุกมันจริงแม่งจังแบบสวนแป๊บๆสวนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันประตูแรกกันก่อนประตูแรกก็คือเป็นจังหวะหลุดตั้งแต่นาทีที่เก้าเอ็มบัปเป้นี่คือวิ่งโหความเร็วเป็นเกมสวนกลับเอ็มบัปเป้วิ่งไปโหมามาดักด้วยนะกองหลังเขามาดักคนนึงโยกขวาเหมือนจะเลี้ยงไปต่อสุดท้ายยิงลอดขาเข้าหลังจากนั้น RBLeipzig ตีไข่แตกได้แล้วก็นำขึ้นนำ สองหนึ่ง ไอ้เชี่ยตอนนั้นผมนั่งดูแล้วแบบ เชี่ยเซ็งวะจนสุดท้ายอา RBLeipzig เขาก็พลาดพลาดกันเองแล้วกลายเป็นว่าเอ็มบัปเป้กับเมสซี่อยู่ด้านหน้าพอดีด้วยความเร็วของเอ็มบัปเป้เข้าไปจับบอลมาแล้วก็จ่ายตัดเข้ามาตรงกลางแล้วให้เมสซี่ยิงตอนแรกเมสซี่ยิงไม่เข้าด้วยนะคือยิงไปแล้วชนเสาลูกบอลก็ไต่เส้นแล้วสุดท้ายเมสซี่ก็วิ่งตามไปซ้ำส่วนลูกที่สามมาเป็นจุดโทษนะครับซึ่งเป็นเอ็มบัปเป้วิ่งเข้าไปตัดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วโดนผลักล้มกรรมการก็เป่าให้เป็นจุดโทษแล้วก็เราก็จะมาได้เห็นความเหนือชั้นของนักเตะคนนี้ครับเมสซี่คือปาเนงก้าคือการยิงชิปเข้าไปในประตูเป็นลูกจุดโทษแบบยิงชิปแล้วก็มามีลูกที่สี่คือลูกที่สี่เนี่ยเกือบเกือบได้เป็นการลุ้นแฮตทริกนะครับซึ่งก็ผมมองว่าก็จะมีคนที่ไปด่าเอ็มบัปเป้ที่ยิงลูกนี้ไม่เข้าซึ่งผมมองว่าเอ็มบัปเป้ไม่ควรไม่ควรโดนด่าครับแค่ยิงไม่เข้านะผมมองว่าไม่ควรโดนด่าเพราะว่าทั้งเกมเนี่ยผมมองว่าทั้งสามลูกเนี่ยแม่งมาจากเอ็มบัปเป้หมดเลยนะครับถ้าไม่ได้เอ็มบัปเป้นี่คือไม่จะไม่มีทั้งสามลูกนี้เลยด้วยซ้ำผมมองนะ ก็อย่างแรกเลยที่อยากจะโทษถ้าสมมุติผมว่าถ้าเราต้องมาหาความผิดพลาด ในการเล่นของปารีสในวันนี้ โอเคถึงจะชนะก็ตามแต่มันเห็นข้อผิดพลาดหลายอย่าง ผมมองไปทางโค้ชเลยผมว่าปอเชติโน่มันยังมือไม่ถึงว่ะไม่รู้ใครจะพูดยังไงก็ตามนะผมมองว่า ยังอะปอเชติโน่ยังว่ะ มันขาดอีกนิดนึงหรืออะไรเงี้ย คืออ่ะตั้งแต่ที่มีปัญหากับเมสซี่หรืออะไรเงี้ยมันก็เริ่มเหมือนคือผมไม่ได้อคติที่เขามีปัญหากับเมสซี่นะแต่ผมแค่รู้ว่าเออเมสซี่เนี่ยส่งเป็นตัวสำรองได้แต่ขออย่างเดียวอย่าเปลี่ยนตัวออกอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ด้วยตอนนั้นที่พอชเขาบอกว่าเออเมสซี่มีอาการบาดเจ็บเขาก็เลยต้องเปลี่ยนตัวออกเออผมก็เข้าใจ ผมเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรแต่พอดูไปเรื่อยๆนะ ตอนแรกผมคิดว่าปารีสมีปัญหาตรงกองกลางแต่พอเวลติกลับมา แม่งไม่ใช่แล้วว่ะ คือผมงงการตัดสินใจของนักเตะหลายครั้งมากจนผมมีความรู้สึกว่าเชี่ย มันเป็นเพราะคำสั่งพอสเปล่าวะพอสสั่งมาให้เล่นแบบนี้เปล่าวะ แบบ feel อย่างนี้อย่างนี้เออ เพราะว่าตอนที่โทมัสทูเคิลอยู่อ่ะแม่งทีมเดิมเลยนะเว้ยปารีสแทบไม่ได้เอาใครเข้ามาเพิ่มมีแค่ฮาคิมี่เนี่ยอ่ะถ้าเทียบในตอนแรกๆมีแค่ฮาคิมี่ กับใครอะที่เข้ามาแทนอ่ะมีวานาดุมวานาดุมก็เป็นตัวสำรองไปแล้วผมมองว่าไม่ใช่อยู่ว่ะ ไอ้เชี่ยตอนทูเคิลเนี่ยแม่งอย่างเก่ง เพียงแค่อ่ะมีพลาดไปพลาดไม่ได้แชมป์แค่นั้นเองแต่ว่าเชี่ยแม่งอย่างเก่งจนผมรู้สึกว่าเออผมว่าโทมัสทูเคิลเนี่ย คงเก่ง แต่ผมไม่ได้บอกว่าโปเชติโน่เนี่ยไม่เก่งนะแต่ผมคิดว่าบารมีเขายังยังไม่ได้ครับเพราะว่าตอนเนี้ยนักเตะแม่งตัวสำรองแม่งยังเป็นตั้งทีมใหม่ได้ปารีสคือเป็นตัวสำรองคือตั้งทีมใหม่ได้เป็นทีมเกรด A นักเตะเกรด A เยอะมากนะครับเกรด A เกรด B นะครับแทบจะไม่มีเกรด C ให้เห็นเลยคือโอ้โหรู้สึกรู้สึกว่าเขาใช้ทรัพยากรได้ไม่คุ้มค่าจริงๆนะ แบบทุกคนลองดูสไตล์การเล่น ของแต่ละคนนะครับ อ่ะอย่าง Mbappe เนี่ย ผมจะไม่ต้องพูดถึงเลย เชื่อแม่งมันเก่งเกิน Mbappe มันเก่งจริงๆ แม่งมันคือแบบสุดยอดอ่ะ มันมันเก่ง มันเล่นดีมากเว้ย แต่อ่ะพอหันมาทางเนย์มาร์หรือเมสซี่ครับ เพราะตอนนี้เนย์มาร์ก็เหมือน feel ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าเข้าฝักเท่าไหร่ เหมือนติดเลี้ยงสวัสดี คือเหมือนติดเลี้ยง แต่พออ่ะเราจะข้ามเรื่องเนย์มาร์ไป เพราะเราจะเอาแค่แมตช์นี้ ถ้าแมตช์นี้เนี่ย ผมผมเห็นหลายอย่างนะ นักพากย์เขายังพูดเลยว่าเออเมสซี่ไม่ค่อยลงมาช่วยเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมผมมองว่าความจริงอะเมสซี่ไม่ต้องลงมาหรอก ยิ่งเมสซี่ลงมากว่าบอลจะถึงตัวเมสซี่ ทุกคนลองสังเกตนะครับ บอลที่จ่ายไปหาเพื่อนแต่ละครั้ง ทุกครั้งของนักเตะจะเป็นบอลที่จ่ายไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนลำบากแทบทุกคน แต่จะมีอยู่ไม่กี่คนครับที่จ่ายบอลให้เพื่อนแล้ว เพื่อนสามารถเล่นต่อได้ มีเวลติ มีเมสซี่ มีเอ็มบัปเป้อะแต่เอ็มบัปเป้อาจจะเล่นแบบหวือหวาหน่อย เล่นเสี่ยงหน่อยไขว้ขา อะไรเงี้ยครับ แต่เอ็มบัปเป้คือส่งดี แต่ตัดภาพไปที่คนอื่นทั้งทีมที่ไม่ใช่สามคนนี้ คือจ่ายแบบอะไรวะ เลี้ยงบอลขาดขาดเกินเกินบางทีผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ปารีสที่กูรู้จักเลย เออ ไม่ใช่ปารีสที่มาถล่มบาร์ซ่านะตอนนั้นไหนผมว่าเขาแบบทีมมันแปลกๆไป ผมไม่เข้าใจการทำทีมของพอช แบบขนาดเปลี่ยนพักครึ่งไปคุณมีเวลาไปคุยกับนักเตะ คุณทำไมไม่บอกให้นักเตะจ่ายกันง่ายๆวะทำไมต้องมาจ่ายกันแบบจ่าย feel แบบเสี่ยง เสี่ยงไปอ่ะส่งไปไอ้นั่นรับไอ้นั่นรับไปโอ้ติดอ๋อโดนแย่งตัดบอลได้แล้วโดนเขาบุกกลับอีกแล้วแม่งเป็นอยู่เงี้ยทั้งเกม ผมดูแม่งโคตรหงุดหงิดเลยทำไมพอชแม่งไม่ปรับเปลี่ยนอะไรให้ซะหน่อยอ่ะมีช่วงท้ายส่งดานิโลลงมาแทน ก็โอเคดานิโลลงมาเล่นก็กลายเป็นเล่นหลังสามไป มันก็ยังโอเค แต่ทีเนี้ยทีมเขามีนักเตะเจ็บไงนักเตะตัวสำคัญเขาเจ็บ ก็กลายเป็นรั่วไปเลย ก็ทำให้ปารีสได้ประตู เสมอตีตีประตูตีเสมอมาแล้วก็มาได้จุดโทษก็เลยชนะ แต่ถ้าทีมเขาไม่มีตัวเจ็บผลจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ผมอาจจะใช้ความคิดส่วนตัวสูงนะครับในการวิจารณ์การคุมทีมของปอเชติโน่เนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นที่แตกต่างกันไปเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับตำหนิผมได้ว่าเออผมอคติเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้ตัวเองว่าผมอคติไปเกินไปไหมแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเขายังยังไม่เหมาะที่จะคุมทีมปารีสจริงๆครับ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าใครคิดเห็นยังไง ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ผมก็จะพยายามหันมาทำคลิป เกี่ยวกับปารีสทีมปารีสแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกปารีสแล้วก็สาวกเมสซี่หรืออะไรเงี้ยครับเข้ามาดูคลิปผมได้นะครับ ผมจะทำพยายามทำบ่อยๆ เพราะว่าผมมองว่าในไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครทำเกี่ยวกับทีมปารีสสักเท่าไหร่ ผมเลยตัดสินใจที่จะทำเกี่ยวกับปารีส ตอนนี้ข้อมูลผมอาจจะยังไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามไปศึกษา หาข้อมูลมาให้แน่นเพื่ออธิบาย เพื่อทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนที่เข้ามาดูได้ดูอย่างมีสาระแล้วกันครับ แต่ส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เพราะว่ามันจะเครียดไปถ้ามีสาระนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ